ครูเลยก็เลยไม่มี มีของห้อง3กับห้อง1นะคะมาดูใบกิจกรรมครั้งที่แล้วเรื่องเวลากับความเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณครูให้เด็กๆระบายสีภาพนะคะแล้วก็เขียนของใช้ในปัจจุบัน นะคะเอาสองภาพให้เห็นก่อน ในอดีต ภาพก็จะมีของที่เป็นของอะไรคะลูกของใช้ ปัจจุบันเราก็เปลี่ยนของใช้มาเป็นสิ่งที่ เด็กๆใช้ในปัจจุบันเช่นอะไรบ้างคะลูก โอ้คอมพิวเตอร์ รถยนต์ โทรศัพท์นะคะนี่เห็นภาพ มาดูซิ เด็กหญิง มินตราผู้ระยะ1/3บอกว่า คุณครูบอกว่าให้เขียนชื่อของใช้ในปัจจุบันที่ใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันมีอะไรบ้างคะไหนใครอ่านออกบ้างช่วยคุณครูอ่านสิ คอมพิวเตอร์โทรศัพท์อะไรอีก รถยนต์โทรทัศน์ ตู้เย็นมีอะไรอีกคะลูกพัดลมหม้ออะไรคะ หม้อหุงข้าวเครื่องดูดอะไรคะ เครื่องดูดฝุ่นนะคะเห็นไหมนี่เพื่อนเขียนมาทั้งหมด8หัวข้อ เอาเด็กชายกิตติพิษนะคะอ้าวก็ระบายสีมาสวยไหมคะ ให้เห็นของหลายๆคนนะคะก็มีลักษณะเหมือนกันนะคะลูกรถยนต์พัดลมหม้อหุงข้าวตู้เย็น เด็กหญิงชนทิชานะคะ ชนทิชาก็บอกว่ามีเครื่องดูดฝุ่นหม้อหุงข้าว เด็กหญิงพนิดาชูสวัสดิ์นะคะ เด็กหญิงพนิดามีโทรทัศน์ตู้เย็นโทรศัพท์ไปดูของห้องหนึ่งบ้าง ของห้องหนึ่งบ้างนะคะ เด็กหญิงปานระพีนะคะ ห้องหนึ่งเด็กหญิงกลองทองบุญลือพันธ์โอ้ก็มีเขียนคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะมีรถมีตู้เย็นมีเตาไมโครเวฟมีหม้อไฟฟ้ามีแอร์ เด็กชายหรือเด็กหญิงรัชชานนท์ นะคะ เด็กชายนะคะดูลายมือของนักเรียนป .1/1 นะคะนี่ก็เป็น สัปดาห์ที่แล้วที่เราเรียนในเรื่องของ เวลากับการเปลี่ยนแปลงนะคะวันนี้เรามาต่ออีกนะคะมาต่อว่าเด็กๆจะเห็นถึง ความเปลี่ยนแปลงจากในอดีตเรามาดูซิเด็กๆช่วยคุณครูดูนะ ภาพนี้ช่วยคุณครูดูซิว่า เด็กๆว่าภาพนี้เป็นภาพเกี่ยวกับอะไรคะ โอ้ป่าไม้เด็กๆบอกว่าป่าไม้บ้านเล็กในป่าใหญ่ได้ไหม มีบ้านหลังเล็กๆมีบ้านอยู่ในป่าทำให้เห็นถึงสิ่งแวดล้อมที่น่าอยู่ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรามาเปรียบเทียบเอาบ้านหลังนี้ เอาอีกภาพหนึ่ง เด็กๆว่า จากป่ามาสู่บ้าน บ้านนี้เป็นลักษณะบ้านในชนบทหรือบ้านในเมือง บ้านในไหนคะ โอ้บ้านในชนบท บ้านเป็นไงบ้านในชนบทนะคะเป็นบ้านที่ มีลักษณะของชุมชนเล็กๆนะคะ เรามาดูซิให้เด็กๆถ่าย ภาพนี้เป็นภาพอะไรคะลูก มาดูอีกภาพหนึ่ง โอ้เด็กๆบอกว่าในเมืองเป็นชุมชนที่อยู่ในเมืองเพราะว่าเรามีอะไรละมีบ้านเยอะแยะไปหมดเลยมีตึกเด็กๆบอกว่ามีตึกนะคะ มีอะไรอีกมีอะไรอีก มีอะไรอีกคะ โอ้มีคอนโดโอ้ยคุณครูฟังเอ๊ะอะไรโดคอนโดนะคะแสดงว่าบ้านเป็นไงบ้านอยู่ชิดชิดติดติดติดกันแล้วก็มี นะคะ เอาอีกภาพหนึ่งเด็กๆบอกว่าโอ้จากตึกหลายชั้นคราวนี้เป็นตึกกี่ชั้น
10 ชั้น
อันนี้เป็นภาพในเมืองหรือในชนบทเด็กๆว่า
ในเมือง
ในเมืองนะคะตึกรามบ้านช่องถนนรถรามากมายเราเรียกว่าในเมืองนะคะอ้าวคราวนี้ ปัญหาจากในเมืองดูสิมาดูภาพนี้ ภาพนี้เด็กๆเห็นแล้วช่วยคุณครูสิเป็นภาพอะไรคะลูก ภาพอะไรคะ โอ้โห ภาพนี้เป็นภาพที่ชุมชนอยู่มากๆคนจำนวนเยอะๆพออยู่นานๆเข้าขยะก็เลยมากขึ้นนะคะแล้วก็เป็นชุมชนที่เป็นไงคะอยู่กันแออัดในที่สุดขยะเข้ามาลอยมาตามน้ำทำให้ลำแม่น้ำ น้ำก็เสียน้ำหอมไหม
ไม่หอม
น้ำมีกลิ่นยังไงคะ เหม็นเพราะเราทิ้งขยะลงไปในลำแม่น้ำในคลองในหนองในคูนะคะก็เลยกลายเป็นชุมชนที่มีขยะน่าอยู่ไหมคะอย่างนี้น่าอยู่ไหม ไม่น่าอยู่แล้วเพราะงั้นเด็กๆก็บอกว่าไม่น่าอยู่นะคะวันนี้เราจะมาเรียนต่อในเรื่องของสาเหตุและผลของการเปลี่ยนแปลงนะคะ มาดูภาพนะคะ เด็กๆดูนะคะ ภาพข่าวที่แล้วให้เห็นระหว่างอะไรคะลูก
อันนี้อยุธยา
โอ้ทำไมรู้อยุธยาล่ะคะ ทำไมเด็กๆว่าอยุธยา ภาพนี้ เป็นภาพที่จากในอดีตเนี่ยเป็นบ้านเรือนไทยแล้วก็ชุมชนก็จะอยู่ริมแม่น้ำเราใช้ทางสัญจรโดยอะไรคะลูก ภาพอะไรเนี่ย ภาพอะไรคะเรือนะคะชาวบ้านก็เป็นไงค้าขายโดยทางเรือเดินทางสัญจรไปมาก็ทางเรือนะคะจากทางเรือเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปแล้วสมัยเด็กๆเนี่ย คุณครูนี่ยังเห็นนะเรือแต่ปัจจุบันนี้เรามีบ้านมีตึกรามบ้านช่องมีถนน เราก็เปลี่ยนจากใช้เรือมาใช้อะไรคะลูก ใช้รถไม่ว่ารถยนต์ รถกระบะ รถไฟ รถเก๋ง รถมอเตอร์ไซค์ นะคะ ให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงจากอะไรล่ะ จากบ้านที่อยู่สร้างด้วยไม้ มาเป็นบ้านที่สร้างด้วยปูน แล้วก็ นะคะให้เห็นถึงอะไรคะลูกเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงจากในอดีตมาสู่ปัจจุบันนั้นมากมายนัก อ้าวอ่านพร้อมคุณครูดีกว่าจะได้เร็วขึ้นนะคะ เอาอ่านพร้อมกันกันลูกสภาพแวดล้อม และการดำเนินชีวิต ในแต่ละช่วงเวลา จะมีความแตกต่างกัน ซึ่งก่อให้เกิด ทั้งผลดี และผลเสีย เห็นไหมเมื่อกี้คุณครูให้ดูแล้วภาพผลดีเรามีรถใช้เรามีการเดินทางที่รวดเร็วขึ้นเรามีถนนหนทางที่สะดวกแต่ก็ยังมีผลเสียเช่นน้ำเน่าเสียใช่ไหมคะลูกน้ำควันรถเนี่ยควันพิษจากรถเนี่ยก็ทำให้อากาศเสียเราทิ้งขยะลงไปในลำแม่น้ำลำคลองในแม่น้ำก็จะเกิดน้ำเน่าเสียหรือทิ้งขยะลงในทะเล ปล่อยน้ำเสียลงทะเลนะคะสิ่งเหล่านี้ก็มีผลเสียกับเราทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเราจึงต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงและรู้วิธีที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะเด็กๆจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอย่างไรนะคะถ้าเราอยู่ในเมืองเราก็ต้องเจอสภาพปัญหา ต่างๆนะคะ เด็กๆเคยใช้ชีวิตเห็นไหม ในอดีตเนี่ยเด็กๆก็เล่นอะไรเนี่ยงูกินหางเล่นอะไรเนี่ย ก็เล่นอะไรคะ ก็เล่นปิดตา ซ่อนหานะคะ เด็กๆไม่มีของเล่นเลยเด็กๆใช้ผ้าผืนเดียวใช่ไหม10 คนเล่นกันใช้ผ้าปิดตาปิดตาใครล่ะ ปิดตาหนึ่งคนแล้วก็ควานหาใช่ไหม ตาเป็นปลาตายใช่ไหมลูก แล้วก็เล่นอะไรอีกพ่องูแม่งูเห็นไหมคะ สิ่งเหล่านี้เราเรียกว่าเด็กๆเล่นในอดีตนะปัจจุบันนี้เด็กๆยังเล่นแต่ว่าน้อยลงนะคะเพราะเรามีของเล่นเยอะนะคะ เอาอ่านพร้อมกันลูกความเปลี่ยนแปลง ของสภาพแวดล้อม ทีนี้เรามาดูว่าทำไมล่ะเมื่อก่อนเด็กๆก็เล่นงูกินหางเล่นกะลาเล่นอะไรนะเล่นมอนซ่อนผ้าเล่นงูกินหาง เล่น ขี่ม้าก้านกล้วยแต่เดี๋ยวนี้เด็กไม่เล่นกันแล้วทำไม มีตุ๊กตาทำไมมีโดเรมอนทำไมมีรถบังคับ ทำไมมีอุลตร้าแมนทำไมเปลี่ยนไปแล้ว นะคะ ตอนนี้มาอ่านพร้อมกัน การศึกษา ประวัติความเป็นมา ของครอบครัว ทำให้เราทราบว่า ปู่ย่า ตายาย มีการใช้ชีวิต ที่แตกต่าง ไปจากเรา เห็นไหมคะคุณปู่คุณย่าเนี่ยทำขนมเองกับข้าวซื้อไม่ต้องซื้อปลูกผักกินเองนะคะไม่ต้องซื้ออาหารเลยข้าวก็ปลูกเองนะคะปัจจุบันนี้ เราต้องซื้อหมดทุกอย่างนะคะอ่านต่อลูกรวมทั้งบ้านเรือน และสภาพแวดล้อม ในอดีต กับปัจจุบัน ก็แตกต่างกันด้วย เช่น มาดูซิเมื่อก่อนเนี่ยในอดีตเห็นไหมเป็นบ้านหลังเรือนไทยเดินขึ้นบันไดมีใต้ถุนสูงนะคะแล้วก็หลังคาก็เป็นหน้าจั่วบ้านสร้างด้วยไม้ สร้างสูงๆเพราะว่ากันอะไรล่ะ กันน้ำท่วมกันสัตว์มีพิษต่างๆขึ้นบ้านใช่ไหมคะ เห็นไหมบ้านทรงสูงๆเนี่ยงูก็ไม่เลื้อยขึ้นไปหรอกแมลงต่างๆก็ไม่ขึ้นไป แต่ถ้าบ้านที่อยู่ติดกับพื้นดินเดี๋ยวก็จะมีงูมาเยี่ยมเดี๋ยวก็มีแมลงป่องมาเดี๋ยวก็มีตะขาบมาเดี๋ยวก็มีหนูมาใช่ไหมคะ ปัจจุบันเราอยู่อาศัยเป็นบ้านตึกนะสร้างด้วยอาคารที่เป็นปูนเป็นซีเมนต์หรือนะคะดูแข็งแรงขึ้น อดีต ใช้ควายไถนานะคะเห็นไหมเดี๋ยวนี้เด็กๆจะเห็นว่าไม่มีแล้วควายไถนาเนี่ยแต่ใช้รถอะไร รถไถนาใช้เครื่องจักรนะคะไม่ใช้แรงงานสัตว์แล้วแต่ใช้ เครื่องยนต์ที่เป็นเหล็กแล้วก็ใช้น้ำมันนะคะใช้น้ำมันเนี่ยรถไถนานะคะ ใช้ควายไถนาปัจจุบันใช้เครื่องจักรทำให้ ทำนาได้เร็วขึ้นนะคะทำสวนได้เร็วขึ้นเพราะว่าต้องใช้แรงงานพลังงานจากไหนล่ะ น้ำมันนั่นเองนะคะ เอาเด็กๆมาดูภาพต่อไป ในอดีตเราใช้อะไรคะลูก ใช้เกวียนเด็กๆเคยเห็นเกวียนไหม ใช้เกวียนขนใช้โคลากใช้วัวลากใช้ช้างใช้ม้า ปัจจุบันนี้เราใช้รถกระบะขนสินค้าได้เยอะได้เร็ว เอาเด็กๆเห็นรถกระบะรถคันใหญ่ที่ขนสุนัขไปขายไหม เห็นไหมทำไมเขาขนได้เป็นสุนัขเป็นพันๆตัวเอาไปไหนล่ะ เอาไปขาย อะ เด็กๆจะเห็นว่าบางประเทศเขานิยมกินเนื้อสุนัข แต่เมืองไทยเราเป็นไงคะเรารักและเมตตาสัตว์เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันนะคะก็บอกว่าบางจังหวัดเนี่ยที่กินเนื้อสุนัขเนี่ยเขาก็จะไปในรณรงค์ไม่กินเนื้อสุนัข เนื้อสุนัขในบ้านเราไม่มีนะคะแต่ทางภาค ตะวันออกเฉียงเหนือยังมีอยู่แต่ก็เป็นไงคะลูกนั่นก็เป็นเรื่องที่เราต้องช่วยกันดูแลนะคะดูแลสัตว์ของเราด้วย ในอดีตเด็กๆเขาเล่นงูกินหางนะ ปัจจุบันเด็กๆมาเล่นอะไรคะ รถบังคับโดยเฉพาะใครไม่มีรถบังคับมั่งห้องนี้มีไหม ใครไม่มีรถบังคับบ้าง โอ้มียกมือแล้วสองคนมีรถบังคับไหมคนนี้มีไหมครับ มีกี่คันคะ มีหนึ่งคัน อ้าว มีไหมคะมีรถบังคับไหมลูกมีกี่คันคะ โอ้5 คันเลยเห็นไหมคะเด็กๆปัจจุบันเนี่ยมีรถบังคับเล่นแต่เมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่มีวัสดุใดๆเลยเล่นกันอย่างสนุกสนานนะคะอ้าวอดีตคุณแม่ใช้เตารีดผ้าเตารีดถ่าน ปัจจุบัน ใช้เตารีดไฟฟ้าเห็นไหมคะเห็นความเปลี่ยนแปลงของของใช้ ไปนั่งก่อนลูก เปลี่ยนแล้วเห็นไหมลูกใช้ เตาถ่านเนี่ยบางครั้งก็ไม่สะดวกเลยแต่ปัจจุบันนี้เราสะดวกนะคะ เพิ่มความสะดวกสบาย ในอดีต ในเรื่องของการสื่อสารเราใช้จดหมายเห็นไหมคะเขียนกว่าจะส่งกว่าจะได้รับเป็นอาทิตย์นะคะกว่าจะตอบไปมากันเป็น1 เดือนปัจจุบันนี้ใช้อะไรคะลูก ปัจจุบันใช้โทรศัพท์มือถือคุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนน่ะแทบจะมีคุณพ่อคุณแม่ให้ไว้โทรหาคุณพ่อเวลาจะกลับบ้านมีไหมใครแอบเอาโทรศัพท์มาโรงเรียนมีไหมคะ ไม่มีนะห้องนี้ไม่มีนะคะ ใช้โทรศัพท์มือถือ คุยกันทันทีได้เลยบางโทรศัพท์เห็นหน้ากันด้วยรู้ว่าอยู่ตำแหน่งตรงไหนนะคะในโทรศัพท์ใช้อินเทอร์เน็ตก็ได้ปัจจุบันนี้เปลี่ยนไปเยอะนะคะ เอาอ่านพร้อมกันค่ะสาเหตุและ